โอ้โห
อะไรชุดนี้เหรอเก่าเก็บจะตายไปแต่เหมาะกับงานนี้มากทาน้ำมันข้างหลังให้หน่อยสิ
ก็แบบแค่สงสัยอะผู้ชายชอบไหมเวลาผู้หญิงกำกับอะ
จริงๆก็ต้องชอบไปแหละ
อ๋อคือแค่หาข้อมูลทำรายงานส่งครูเท่านั้นโอ้
ว่าไงนะ อย่าลืมตรงระหว่างบ่าด้วยนะโอเคไม่งั้นโดนแดดเผาแล้วมันจะดูเหมือนหลังข้อ นี่มันจะเยอะไปหน่อยไหม ช่วยด้วย กับดักล่ะกับดักอยู่ไหน
ใครช่วยด้วย
แอบนี่
เฟรด
อันเนี้ยสมมุติล้วนๆเลยถ้าหากคฤหาสน์สุดหรูของเธอน่ะมีอสุรกายสิงอยู่ในสระน้ำรู้ไหมจะจับมันยังไง
วันหลังค่อยบอกได้มะ
ก่อนอื่นจะก็จะวางแผนให้แช็กกี้หรือไม่ก็สกู๊ปรอให้มันไปอยู่ใต้น้ำตกแล้วก็เทซีเมนต์แห้งเร็วลงไปผสมกับน้ำแค่นี้แหละเสร็จ สัตว์ประหลาดไปได้ตาพล่าแล้วเราก็จะได้ผลักมันลงไปในบ่อที่ใส่ซีเมนต์รอไว้แล้วไงเสร็จโก
เฟรด